สวัสดีครับวันนี้มาดู การบริหารจัดการในสวนปาล์มนะครับสวนปาล์ม สวนนี้ตั้งอยู่ที่ หมู่ที่ 2 ตำบลบ้านตูนอำเภอชะอวดนะครับนครศรีธรรมราชนะครับ นะกับช่วงนี้ ก็ ไปไหนไม่สะดวกนะครับนะกับสถานการณ์ พอนะครับพรกฉุกเฉินนะครับเราก็ เข้าสวนนะครับเข้าสวนปาล์มนะตัดแต่งทางปาล์มนะครับ ปีละ1ครั้งนะครับจะเห็นว่า ก่อนแต่งนะทางก็รกพอสมควรนะครับเราก็ใช้ทางนี่แหละนะครับ ใช้ทางปาล์มปูนะครับปูบริเวณรอบๆโคนต้นนะเพื่อสร้างความชุ่มชื่นนะครับให้ต้นปาล์ม นะหญ้าเราก็ไม่ต้องกำจัดนะครับวัชพืชนะเราคลุมกับ ทางปาล์มไปนะ เมื่อแต่งทางเสร็จก็ดูโล่งนะครับสวยงามมาก นะครับ ปีนี้ก็ ผลผลิตก็ดีอยู่นะครับนะแต่ว่าราคาก็ ลดลงนะ3 บาทกว่าในช่วงนี้นะครับ จริงๆแล้วนะครับการดูแลสวนปาล์มเราต้องดูแลตลอดนะเรื่อยๆตลอดนะเวลา ราคาถูกก็ต้องดูแลนะครับเพราะว่ารอบหนึ่งนะครับสมมุติเราใส่ปุ๋ยนะเราดูแลปุ๋ยเป็นอย่างดีนะครับ ในระยะนี้นะ อานิสงส์ผลที่เรา ดูแลก็ได้รับผลอีกประมาณ2ปีนะครับเป็นอย่างน้อยนะ ฉะนั้นเราดูแล้วที่ผลผลิตนะครับ ผลผลิตที่ มีทลายรอบ นะ มีผลผลิตที่ดีตอนนี้ก็ ผลจากที่เราดูแลเมื่อ2ปีก่อนนะฮะ ฉะนั้น ระยะนี้ก็ฤดูแล้งนะครับ เราแต่งทางแล้วก็ใช้ทางใบนะเพื่อปู สร้างความชุ่มชื่นนะครับให้สวนปาล์ม นะครับ ในเมื่อเข้าไปในสวนปาล์มนะครับเราจะเห็นว่า ปาล์มต้นไหนต้องการ สารอาหารอะไรบ้างนะครับบางทีก็ไปสังเกตใบก็รู้นะครับบางทีก็ใบหยิกนะเมื่อใบหยิกก็แสดงว่า ขาดโบรอนนะครับเมื่อขาดโบรอนเราก็เติมลงไปนะ เมื่อเติมลงไปก็ใบหยิกนั้นไม่หายนะครับมันก็หายในรอบใหม่นะครับเมื่อทางออกมาใหม่ก็ ดีขึ้นนะครับนั่นคือธรรมชาติของปาล์มนะครับช่วงนี้จะเห็นว่าปุ๋ยก็ ไม่สามารถ ใส่ได้นะเนื่องจากฤดูแล้งนะครับในสวนนี้ไม่มีน้ำ จะช่วยนะครับเราก็ใช้วิธีปูทางปาล์มนะครับ